เป็ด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 
ใส่มา survey เบิ่งกันนะ
ถ้าได้ย้ายมาอยู่นี่เป็นตาอดตายบ่คือตลาดเช้าวันอาทิตย์
นี่
Centrepoint Sunday อาทิตย์ละครั้งตอนเสาร์มาหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่ามาเที่นี่เพิ่งได้ถ่ายวิดีโอใครอยู่สารวักมีรีบ่อดตายเด้อสิบอกให้มาย่างตลาดนี่ตลาดเดียวได้ครบซุแนวนี่น่าจะเป็นไก่บ้านที่นี่ก็เจ้าขายฮอดใบมันสำปะหลังเด้เนี่ยไปลวกกินแซ่บแซ่บฉันย่างตลาดนี่ยามใดฉันละตื่นตาตื่นใจตื่นเตวเนี่ยเห็นลำกระบอกไม้ไผ่ฮื้อก็เจ้าขายข้าวหลามอยู่บ่พันว่าไปย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆผู้ใดว่าคือตลาดบ้านเฮาแน่ฉันละว่าตลาดบ้านเพิ่นมีแนวขายหลายกว่าบ้านเฮาอีก
อาทิตย์ โอ ให้ อัน ฉัน ไป บักอื้อบักบวบ
พุ่นน่ะป๊าดน้ำผึ้งเพิงเดือนเก่ากินแล้วมันจะหวานจ่วยจ่วยป๊าดบักแข้งขอสอนบักแข้งแห้งหอดผักแพรวหอมเปรย์โหระพาใบผักอีตูไม่ฝานแล้วว่าท่านฝานกับมีเพิ่นน่ะผักอันนั้นมันจะแซ่บมันจะแซ่บก็เคยกินแล้วแซ่บอยู่มีหอดปลาแห้งสมผักมาเด้สมผักเสียนหอมตำดังตึ้งตึ้งสมผักมาย่างแต่เสามันจังบ่ฮ้อนมีหอดมันหานาที่อันนี้มันบักมีได้เกินตลาดส้มบางมดก็มา
น้ำ มี หน่อไม้ กิน มี
อันนี้ปลาดุกหน้าหรือปลาดุกเลี้ยง
ดอกบักฮงยอดบักฮงก็มีนะคะ
คุณน่ะมีหอดผักขั้นจอง โอ้ยตื่นเตร็วตื่นเตร็วมีโมกินเด้สิสิซื้อไปหลายๆมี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 หยังละบัดขายหอดต้นกล้วยต้นกล้วยอ่อนมาเนี่ยคุณครูคะขออนุญาตถามค่ะเขาเอาไปทำอะไรกินใหญ่คักใหญ่ก็ตลาดบ้านเฮาบางหมองคนได้เนี่ยมีสามสี่ซอยผลยางจะว่าบ่หวาดบ่ไหว
อยาก ผ่านชีวา ฮะ อืมเขาจะตักสมผักสิเลย You want orange? Yeah, this one ล่ะมีปลาแห้งด้วย ใบอหย่างนี้ใบมันบ่ อันนี้น่าจะเป็นหวาย อืม Okay, choose. You want this? Okay, one box.
Rainbow one for me. This rainbow jelly from that side saw. Ah, ah, goodbye.
เออ
This is nice.
Green tea? One, no.
I like coconut.
Okay, coconut.
How much bang? Empat. How?
You take a bit sweet, but to the like.
Okay.
Yeah, the sweet is nice.
Uh, <laughs>
Uh, but this is not sweet, but it's nice.
uh, no sweet ah. Good no sweet, not so sweet. Go. Ikan goreng, goreng. Fish.
Sweet. Ah.
โอ้ ปาดหน่อไม้ Yes, let me see this one.